คลองก็ได้ฮะเอาดีดี
ลูดกำแพงได้ไหม
เฮ้ย
สอง
หน่วยปลาซิวเหรอ
ดิวต้นไม้
เอาเชือกขาด ยังยังไม่ยื่นมือช่วยกูอีก
เฮ้ยหมดแรง หมดแรงพอดี โอ้ย อร่อยชิบหาย
โคตรกระจอกเลย
กำลังจะเอามือช่วยจับอยู่
หมดแรงก่อน
ถ้าจับมือได้นี่คือถึงเลย
มีต้นไหนที่ขึ้นง่ายกว่านี้เปล่าวะ มันเดินไปสุดไหม
เดินไปไกลอยู่พี่หลายต้นไม้อะ
ใช่เหรอ
ต้นไม้
มาเทคสองเรา หนึ่ง สอง สามนับทำไมวะเนี่ย
ดนตรีมา
ยื่นมือมาช่วยพี่อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวออกพี่
เดี๋ยว โอ้โห ช่วยได้เยอะเลย
sniper ไวทอง
เกือบเกือบขึ้นไม่ได้ โอ้โหดีแล้วมีคนแข็งแรง โอ้ยเหนื่อย อายุเยอะขึ้นเงี้ย
บอกแล้วให้เป็นทหารอยู่ใต้ด้วยกันก็ไม่อยู่
ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเกือบตายครับ ดูดิ สูงแล้วนี่ เฮ้ยนู่นหมายเรา ไปขอบคุณมากครับ